สวัสดีครับ วันนี้หมวดสายชิวจะพามาทำไก่นึ่งสมุนไพร ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมวัตถุดิบก่อนครับ ทำไก่ให้เรียบร้อยครับ ทำความสะอาดทั้งในและนอกตัวไก่ให้สะอาดน่ากิน ล้างไก่เสร็จก็มาหั่นเป็นชิ้นๆ เพื่อง่ายต่อการสุก ต่อไปก็ทำความสะอาดพืชผัก ขั้นตอนต่อไปก็ปรุงไก่ให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับ ตามภาพเลย ปรุงเครื่องเสร็จก็คนๆไก่เข้ากันกับเครื่องปรุง เสร็จแล้วมาเตรียมน้ำซุปได้เลย ทุกอย่างพร้อมแล้วลงเตาได้ ระหว่างที่เรานึ่งไก่รอไก่สุกนั้น แล้วก็มาเตรียมน้ำจิ้มของไก่ ในส่วนของพริกก็จะประกอบด้วยพริกขี้หนูครับ พริกจินดา แล้วก็กระเทียมเกลือตำให้เข้ากันนะครับ ตามภาพ เครื่องปรุงเริ่มจากมะนาวประมาณหนึ่งลูกกว่าๆตามความชอบความเปรี้ยวของคนนะครับ ต่อด้วยผงชูรสน้ำตาล บีบมะนาวใส่ น้ำปลาตาหน่อไม้ เสร็จแล้วคนให้เข้ากัน เพิ่มเติมด้วยหอมผักชีเพื่อเพิ่มความหอมของพริก หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมภาชนะที่จะใส่ไก่ครับ ได้กลิ่นหอมมาแต่ไกลเลย
Wow.
มาแล้วค่ะคุณผู้หญิงค่ะ
น่า น่ากินมาก น่ากินมากเลยค่ะ
หมวดสายชิวขอลาไปก่อน รอชมในคลิปหน้านะครับ ว่าจะทำอะไรให้รับทาน